เอาละครับคุณผู้ชมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone อีกครั้งนะครับวันนี้ก็คือจะมาพูดถึงกิจกรรมสายฟรีของเดือนนี้เลยนะครับก็คือจะมาในวันที่ประมาณวันที่ 12 ตุลาคมนี้เลยนะครับใกล้ๆกลางเดือนนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งเนี่ยกิจกรรมเนี่ยมันจะมีกิจกรรมแจกของฟรีโคตรจะเยอะเลยนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะมีการเก็บโทเค็นนะครับแลกของฟรีหรือว่าจะเป็นกิจกรรมชนะ Booyah เองนะคุณผู้ชมก็คือจะมีคนที่ติด top 100เนี่ยจะได้รับของรางวัลด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าของรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างและก็โทเค็นต่างๆเนี่ยเป็นหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็กิจกรรม Booyah มันก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีของรางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะคุณผู้ชมก็ผมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมชอบแน่นอนเลยสำหรับของรางวัลต่างๆเหล่านี้นะครับโอเคนะครับก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในตัวเกมนะครับรู้สึกว่าซีซั่นสูงเนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไหนอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับไฟล์พาร์ทนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่มาแล้วนะครับปึ๊บนี่เห็นไหม นี่ โอ้โหมีปีโคตรเท่ดูดิ โอ้โหมีแบบฟันกันเนี่ยเป็นไงเอ้า ต่อสู้กันเองนะครับผมนะ นี่ดูบินเด็กโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรสวยคุณผู้ชมดูดิ ถ้ามีปีกจริงๆแบบนี้แบบในชุดเนี่ยมันผมว่าจะเท่จริงๆนะคุณผู้ชมนี่ดูดิถ้าแบบกลางปีกสีทองแบบนี้อารามแบบนี้โอ้โหเท่จัดอะนี่เป็นไง เดี๋ยวใครชอบซีซั่นสูงซีซั่นนี้ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยก็แล้วกันนะครับนี่สวยนะผมว่าเนี่ยดูดิโอ้โหโคตรอลังการเลยนะคุณผู้ชมนี่ก็สำหรับใครที่จอง pre-order ไปแล้วก็นี่เลยนะครับได้สำหรับ50 ขั้นไปก่อนเลยนะครับนี่ก็ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ นี่รับไปเลยแล้วกันนะรับไปแล้วอุ้ย ได้เป็น skin กระทะอ๋อคุณผู้ชมอ๋อไม่ใช่ skin กระทะมันอยู่ในอันนี้คุณผู้ชมผมลืมละมันอยู่ในคันนะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ชุดผู้หญิงมาด้วยนะครับนี่สวยเปล่าคุณผู้ชมใครว่าสวยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับนี่ ก็นี่เลยนะครับก็สามารถมาซื้อกันได้แล้วสำหรับซีซั่นสูง Anubis Legend เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับนี่ก็สามารถไปซื้อได้ที่หน้าร้านค้าเลยใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ซื้อได้เลยนะครับนี่ซื้อได้ทันทีเลยแพ็กสุดคุ้มเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ Free Fire Collection นะครับวันที่ 30 กันยายนจนถึงวันที่ 6 ตุลาคมนะครับนี่เลยนี่เลยนี่เลยคุณผู้ชมนี่นี่นี่ไหนนะนี่เลยคุณผู้ชมก็เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยซื้อไอเทมเป็นแว่นตาตัวนี้นะครับก็คือราคา pre-order อยู่ที่ 399 เพชรนะครับก็จะได้รับเป็นของที่ระลึกไปเลยนะครับเป็นเสื้อยืด oversize นะครับมิสเตอร์คอมนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นเสื้อยืดนักคอมนั่นเองนะครับวีรบุรุษนัดสุดท้ายนั่นเองนะครับนี่ก็คือเปิดเว็บตั้งแต่เมื่อวานวันที่ 30 กันยายนนะครับก็คือของที่ระลึกเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับผมก็คือจำกัดไปแล้วแหละตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับของหมดไปแล้วนะครับผมก็พลาดไปนะครับก็คือเขาเปิดเว็บจำหน่ายเมื่อวานนั่นเองนะครับ1 ทุ่มเดี๋ยวใครทันก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับได้แบบรับเป็นของที่ระลึกเป็นเสื้อยืดนักคอมแบบ limited เลยนะครับฟรีเลยนะครับก็ ใครที่แบบได้ซื้อทันก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับก็น่าจะหมดแล้วนะตอนนี้ก็คือมีตั้งแต่วันที่30จนถึงวันที่6แต่ว่าหมดเร็วเกินนะคุณผู้ชมนี่ก็ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับเสื้อนะคอมโคตรเท่เลยนี่คุณผู้ชมใครทันก็มาเม้นต์กันหน่อยนะครับเอาเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าในคอลเลกชันในของ Booyah เนี่ยก็คือจะมีท่าทางมาใหม่ใช่ไหมคุณผู้ชมมันเข้ามาอย่างเอ่ยน่าจะเข้ามาแล้วนะครับผมนี่เป็นท่าทาง Booyah ท่าทางกัปตัน Booyah ใช่ไหมอันนี้ก็คือเข้าชาร์จน่าจะเกี่ยวกับ Booyah ด้วยหรือเปล่านะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นกัปตัน Booyah เองนะครับนี่เลยคุณผู้ชมโคตรสวยเลยรู้สึกว่าสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คืออยู่กับตัวละครใหม่เองนะครับ แล้วก็โอ้โหมีแบบดอกไม้ไฟอะไรประมาณนี้ออกมาด้วยนะเป็นสะเก็ดไฟนั่นเองนะครับนี่สัญลักษณ์ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะมาพร้อมกับตัวละครใหม่นั่นเองนะครับกัปตัน Booyah เองมาพร้อมกันนั่นแหละกับกิจกรรม Booyah ในกลางเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือผมจำได้เลยนั่นจะเป็นสัญลักษณ์ของอะไรนะตัวละครใหม่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ KSRM อะไรเนี่ยแหละ <laughs> อะไรประมาณนี้เลยคุณผู้ชมนี่แล้วก็มีท่าทาง Booyah ตัวนี้อาจจะแจกฟรีหรือเปล่านะก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับนี่แล้วก็มีท่าทางอันนี้ก็ respect ตัวนี้ก็คืออยู่ในขั้นนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นของรางวัลต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นโทเค็นใหม่กันด้วยนะครับแรกครับผมก็คือจะเป็น skin คาตานะนั่นเองนะครับจะเป็น skin คาตานะที่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็คือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยมีเฉพาะหน้าตาของหัวกะโหลกนั่นเองนะครับอาจจะมีส่วนอาจจะแจกฟรีก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลยอาจจะขายถูกๆนะครับถ้าขายนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะไม่ใช่ของ rare limited อะไรขนาดนั้นนะครับอาจจะแจกฟรีก็ได้นะสายฟรีนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับไม่กล้าฟันธงอันต่อมาก็คือจะเป็นกระทะ Booyah นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่กระทะ Booyah นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เหมือนกันเลยนะครับนี่นะคุณผู้ชมเอฟเฟกต์ธรรมดามากก็คือมีลายเฉยๆนั่นแหละก็สู้กระทะแตงโมไม่ได้นะครับมีเอฟเฟกต์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นแบบฟองน้ำด้วยนะนี่ไม่มีเลยคุณผู้ชม ต่อไปเลยก็คือจะเป็น skin ระเบิดน่ารักมากคุณผู้ชมจะเป็น skin ระเบิดที่น่ารักมากๆนะตัวนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมเดียวเลยก็คือจะเป็นกิจกรรม Booyah เองนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมตุ่ม เอฟเฟกต์ก็ไม่เท่าไหร่นะคุณผู้ชมแต่หน้าตามันน่ารักมากคุณผู้ชมดูดิคือแบบน่ารักจริงอ่ะมันคือตัวละครอะไรเนี่ย <laughs> ดูปากมันนี่คุณผู้ชมก็คือจะเป็นหัวกะโหลกนั่นแหละจะเป็นหัวกะโหลกนั่นเองนะครับ ก็กิจกรรม Booyah ก็น่าจะมาพร้อมกันเลยนะครับต่อมาเลยก็คือจะเป็นไม้กระบองนั่นเองนะครับตัวนี้ไม่รู้จะเป็นของ Booyah ด้วยหรือเปล่านะครับน่าจะถือหน้าล็อบบี้ได้อยู่ตัวนี้ถือได้นะครับโอเค อันนี้ไม่น่าจะแจกฟรีนะผมว่านะเพราะว่าเอฟเฟกต์มันมีเยอะเหลือเกินนะ <laughs> ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับกระทะดูไปแล้วนะครับมีไม้กระบองด้วยนะครับนี่มีกระบองด้วยนะครับกระบอง Booyah เหมือนเดิมเลยไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรนะครับนี่ธรรมดามากตัวนี้ก็ไม่แน่นะอาจจะแจกตัวนี้แทนตัวคาตานะนะครับนะ ผมคิดไว้มั่นใจแล้วว่าคาตานะจะแจกฟรีหรือเปล่าเพราะมันมีตัวนี้เหมือนกันเนาะ ว่ะเพราะปกติเขาแบบแจกเฉพาะพวกนี้แหละของพวกนี้แหละแจกพวกไม้เบสบอลเนี่ยแจกจริงๆคุณผู้ชมแจกตอนนั้นก็คือเป็นกิจกรรมอะไรอ่ะ ที่แจกสีม่วงใช่ป่ะเอ้ยสีแดงหรือสีม่วงนี่เลยสักอันนึงแหละคุณผู้ชมที่เป็นแบบรูปชาวร็อกอะคุณผู้ชมก็คือน่าจะได้รับกันทุกคนแล้วแหละ ต่อไปเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็น skin มีดตัวนี้น่าจะไม่แจกหรอกตัวนี้ก็คือน่าจะเอามาขายในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นมีด Booyah เองนะครับนี่เป็นลายเดิมเลยนะครับลายหัวกะโหลกแล้วก็มีแบบปีกนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็น sniper นั่นเองนะครับอันนี้ไม่ใช่ของฟรีไม่พูดถึงดีกว่านะครับน่าจะไม่แจกหรอกอันนี้ก็คือจะเป็นปืนอาร์คนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เป็น skin ปืนอาร์คที่เป็น skin แรกหรือเปล่านะครับมันไม่น่าจะแจกฟรีแน่นอนเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับก็คือจะเป็น ice wall นั่นเองนะครับนี่เป็น ice wall Booyah มาอีกแล้วนะครับ ice wall ก็มาไม่หยุดจริง ๆ เลยนะครับ <laughs> นี่เห็นไหมคุณผู้ชมลายก็สวยอยู่นะคุณผู้ชมดูดิ ลาย Booyah แล้วก็หัวกะโหลกนั่นเองนะครับเหลืองตัดดำนั่นเองนะคุณผู้ชม ต่อไปเลยนะครับก็คือจะเป็น skin กระเป๋าตัวนี้น่าจะขายนะครับผมน่าจะเป็น skin กระเป๋ามันแบบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ดูไม่ออกไม่รู้จะมากิจกรรมเดียวหรือเปล่าเป็นของ Booyah หรือเปล่านะครับนี่เลเวล3ดูแบบรกๆไปหน่อยเหมือนย้อมแมวได้ประมาณนี้หรือเปล่านะครับคุ้นๆจริงๆเลยนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับผมตัวนี้ครับผมก็คือจะเป็นกล่องสุ่มนั่นเองซึ่งกล่องสุ่มตัวนี้เนี่ยผมเคยเห็นในตัว กิจกรรมในตัวเว็บนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นวิดีโอนี้นั่นเองนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่แบบน่าจะได้รับฟรีเนี่ยตัวนี้ก็คือได้รับฟรีแน่นอนเลยนะครับก็คือจะเป็นเหมือน อยู่ในเว็บกิจกรรมที่แบบ GM เขาได้ปล่อยมาตอนนั้นนะครับผมเป็น teaser นั่นเองนะครับ ต่อไปเลยดีกว่านะครับนี่ก็คือจะเป็น skin น้องแพนด้าอีกแล้วนะครับนี่อาจจะแจกฟรีเหมือนแบบมันนี่ไฮหรือเปล่านะครับ ก็น่ารักอีกแบบนะครับแต่รู้สึกว่าจะมีตัวใหม่มานะครับเป็นคู่หูร็อกคูนนะครับอาจจะแบบเมินน้องแพนด้าไปแล้วนะลืมน้องไปแล้วนะ <laughs> เขาก็เลยเอา skin มาให้ใส่หน่อยนะครับ ก็ใครอยากได้ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับไม่รู้จะแจกฟรีหรือเปล่านะตัวนี้ ต่อไปเลยนะครับอันนี้แจกฟรีแน่นอนเลยนะครับก็คือจะเป็นร่มชูชีพนั่นเองนะครับนี่เป็นร่มชูชีพ Booyah เองไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ ต่อเนื่องกันที่ airboard นะครับตัวนี้โอ้โหเอฟเฟกต์เยอะเหลือเกินนะครับตัวนี้ไม่แน่นะครับไม่รู้จะแจกฟรีหรือเปล่านะครับเอฟเฟกต์เยอะนะตัวนี้ ต่อไปดีกว่าว่าของรางวัลเยอะมากเดี๋ยวผมพาไปดูไม่หมดนะครับนี่ก็คือจะเป็นโทเค็นนั่นเองนะครับจะเป็นหน้าตาของโทเค็นใหม่เองนะครับที่คุณผู้ชมสามารถ ไปเก็บได้นะครับก็คือตัวนี้แหละจะเอามาแลกเป็นของรางวัลฟรีนั่นเองนะครับ จะเป็นโทเค็นตัวกะโหลกดำนั่นเองนะคุณผู้ชมต่อไปก็คือจะมีกระโหลกดำแล้วก็มีกระโหลกขาวอะดิคุณผู้ชม <laughs> ก็ย้อมกันไปย้อมกันมานี่แหละมีกระโหลกดำก็ต้องมีกระโหลกขาวนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกระโหลกนะครับมีกระโหลกสีทอง กระโหลกสีทองตัวนี้ก็น่าจะแลกของดีกว่ามั้งนะคุณผู้ชมน่าจะหายากกว่านะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นกระโหลกเพลิงนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่จะเป็นกระโหลกเพลิงครับผมมีด้วยกัน4โทเค็นเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นโทเค็นกระโหลกที่สามารถเอาไปแลกของรางวัลฟรีนั่นเองนะครับและนี่ก็คือจะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมเป็นเหมือนแบบตัวที่เราเป็นถ้วยให้เราไปตีไปต่อยเองนะครับมันจึงจะ drop โทเค็นมาเนี่ยน่าจะ drop เป็นตัวสีทองนั่นแหละไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นสีอะไรนะครับคุณผู้ชมแต่ก็เราสามารถเจอตัวนี้ได้ใน map เลยนะครับก็อาจจะเริ่มเร็วๆนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นของรางวัลที่ผมให้ดูทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นของรางวัลที่มาในกิจกรรม Booyah เลยนะครับผมก็ไม่กล้าฟันธงเลยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยแจกฟรีบ้างนะครับคุณผู้ชมก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมคิดว่าคาตานะนี่ก็มีส่วนนะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เลยนะครับ ปกติคาตานะเขาเคยแจกฟรีไหมคุณผู้ชมคาตานะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนอาวุธใช่ไหมคุณผู้ชมอาวุธคาตานะแจกฟรีบ้างหรือเปล่านะนี่คาตานะคุณผู้ชมปกติคาตานะก็ตัวที่ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ก็ไม่มีเลยนะคุณผู้ชมส่วนใหญ่มีเอฟเฟกต์ทุกอันเลยอะ ตัวนี้ก็คือเหมือนแบบมาใน pre-order อะไรในสิทธิ์ขั้นสูงอะไรประมาณนี้เลยไม่มีเอฟเฟกต์เนาะคิดว่าน่าจะ แจกฟรีนะเป็นไปได้นะคุณผู้ชมนี่ตัวนี้ก็คือมาในสิทธิ์ขั้นสูงก็แบบนั่นแหละ อาจจะแจกฟรีนะคุณผู้ชมคาตานะ Booyah ก็ต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องเพียงเท่านี้แล้วคุณผู้ชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันนะครับว่าโทเค็นต่างๆเนี่ยสามารถหาได้ไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับบ๊ายบายครับ